ซันวงศธรพูดถึงค่ายเพลง The SP Band นะพี่น้อง ก็คือซันได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับกรณีนี้ว่าซันเนี่ยเป็นตำแหน่งไหน แล้วก็เป็นหุ้นส่วน เป็นผู้บริหารหรืออย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่หลายๆ คนสงสัย และหลายๆ คนพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ และบอกว่าซันเนี่ยมาเกาะแพรวพราวหรือเปล่า หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ซันวงศธรนะคะได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ โดยซันบอกว่าค่ายเพลง PP Music Official และ The SP Band ที่เปิดมีชื่อแพรวเป็นผู้บริหารคนเดียว ผมคือผู้อยู่เคียงข้างซัพพอร์ตคิวงานบริหารด้วยเช่นกัน แต่ทุกอย่างผมให้เกียรติแฟน ผมเป็นเจ้าของเพลง ก็คือแต่ทุกอย่างผมให้เกียรติแฟนผมเป็นเจ้าของค่าย ทุกเพลงที่ผมและแพรวซื้อเราดูแลด้วยกันครับ ฝากด้วยนะครับ ก็คือซันได้บอกแล้วนะคะถึงเรื่องนี้ว่าซันเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ซัพพอร์ต ส่วนทุกเพลงที่ซื้อและแพรวซื้อก็คือดูแลร่วมกันค่ะ แต่ค่ายจะเป็นของแพรวพราวแค่คนเดียว และแพรวพราวจะนั่งเป็นผู้บริหารแค่คนเดียวค่ะทุกคน หลังจากที่ทุกคนเนี่ยมุ่งเป้าตั้งประเด็นดราม่ามาเนาะ จากชาวเน็ตบางกลุ่มบางพวกที่เข้ามาบอกว่าซันมาฮุบสมบัติ มาเกาะแพรวพราว นั่นก็ไม่เป็นเรื่องจริงแล้วนะคะ เพราะซันบอกว่าให้เกียรติแพรวพราวเป็นผู้บริหารคนเดียว เป็นผู้ถือหุ้นคนเดียว ส่วนซันเนี่ยจะช่วยดูแลเป็นฝ่ายซัพพอร์ต หางานหาอะไรช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าติดตามมาแต่แรกๆ นะคะ FC แฟนคลับเพิ่นบอกว่าถ้าติดตามมาตั้งแต่แรกๆ แพรวพราวเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก ไม่เคยเอาเปรียบใคร มีแต่ให้และสนับสนุนคนรอบข้าง ซันก็น่ารัก ให้แพรวพราวเก็บทุกบาท ไม่ได้อวยนะ แต่เรื่องจริง เพราะติดตามแพรวพราวกับซันมานาน แล้วซันเนี่ยก็ให้เกียรติแพรวพราวมาตลอด ตั้งแต่เปิดตัวมา ไปไหนขึ้นเวทีที่ไหน ก็จะบอกว่าแฟนผมเมียผม คำพูดชัดเจนแมนๆ เงินเขาก็ให้แฟนเป็นคนเก็บ ถึงเขาจะอายุยังน้อย แต่น้องเขามีความคิดและมีวุฒิภาวะโตเป็นผู้ใหญ่ นี่นะคะก็คือเป็นเรื่องราวที่อยากนำเสนอให้ทุกคนได้รับรู้และรับทราบโดยทั่วกันเนาะ เกี่ยวกับเรื่องที่ซันวงศธรเนี่ยเขาได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องค่ายเพลง แล้วก็วง The SP Band ว่าแพรวพราวเนี่ยให้ซันมาเป็นบอส ให้ซันมาบริหารค่ายเพลง แพรวพราวตั้งวง The SP Band ให้ซันเป็นผู้บริหาร ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วจากปากของซันวงศธรเองว่าซันเป็นเพียงผู้ซัพพอร์ตและผู้ช่วยเหลือคอยสนับสนุนสิ่งที่แพรวพราวทำ ส่วนซันนะคะก็จะเป็นผู้ช่วย แต่แพรวพราวก็คือผู้บริหารทุกสิ่งทุกอย่างของ The SP Band แล้วก็ PP Music Official เนาะพี่น้องเนาะก็จะได้เข้าใจตรงกัน และวันนี้นะคะก็มีการเซ็นสัญญาของศิลปินในสังกัดแพรวพราวแสงทอง2คน นั่นก็คือน้องไม้วรัญญาแล้วก็ต้าสาธุนะคะ ที่ได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดศิลปินของแพรวพราวแสงทอง นั่นก็คือ The SP Band แล้วก็ PP Music Official นะทุกคนที่ใครกำลังเข้าใจในทางที่ผิดก็กลับมาทำความเข้าใจกันใหม่ และเชื่อว่าแพรวพราวก็ไม่ได้เอาเปรียบใครเนาะเป็นสิ่งที่ ทุกคนเนี่ยสามารถ ทำขึ้นได้อยู่แล้ว และแพรวพราวเนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนซันอยู่แล้วนะคะ ในทุกเรื่องที่ซันต้องการที่จะประสบความสำเร็จเนาะ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่สาวโบแบ้อยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน เพราะหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ บางคนบางกลุ่มก็เข้าใจผิดว่าซันเนี่ยจะเข้ามาเป็นผู้บริหารจะเข้ามาถือหุ้นใหญ่ จะมาเป็นบอสของวงของค่ายนะคะ ก็ไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะซันก็บอกแล้วว่าทั้งหมดก็คือให้แพรวพราวเป็นคนจัดการ และถือหุ้นทั้งหมดก็เป็นของแพรวพราวและตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดก็เป็นของแพรวพราวแต่เพียงผู้เดียว ส่วนซันมีหน้าที่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆ และเป็นกำลังใจ support อยู่ข้างๆ ค่ะพี่น้องก็จะทุกคนก็จะได้เข้าใจกันตามนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ความแมนของหนุ่มซันวงศธรเนาะที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เขาก็พร้อมที่จะ ให้โอกาสตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างแพรวพราวนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจะเอา
ตอนแรกไม่มีใครรับได้หรอก เราก็ไม่นึกว่า
โพสต์หนึ่งของซันวงศธรเนี่ยมาบอกสู่พี่น้องฟังนะคะ เป็นโพสต์เกี่ยวกับเนื้อหาบทเพลง แต่บอกเลยว่ามันก็กินใจมันก็ให้ข้อคิดนะ ที่ซันโพสต์บอกว่า อย่าเหิม อย่าเห่อทะเยอทะยาน อย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระบือมีชื่อก้องฟ้าแล้ว สักคาต้องล่วงลงได้ อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำ อย่าตามใจตัวเป็นใหญ่พลาดพลั้งล่วงมาเมื่อไหร่จะไม่มีใครเอาใจปนเปื้อ อย่าอวด อย่าโอ้ว่าโตหรือดัง หากแม้นมีทางชื่อเสียงโด่งดัง อย่าได้เหิมเหอ คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเยอะ อย่าข้ามเมื่อเห็นคนล้ม อย่าสมน้ำหน้าคนเซ่อ เคราะห์ร้ายคราวเรา เราเอ๋อ เราอาจจะเจอความเจ็บใจ นี่ก็เป็นความคิดเห็นจากซันวงศธรนะคะ และซันยังบอกว่ามันเป็นเพลงของแม่พุ่มพวงที่ตราตรึงอยู่ในใจซันนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้นะคะ เพิ่นก็แค่ต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในตรงกันในเรื่องนี้ว่าซันเนี่ยสรุปแล้วเขาเป็นอะไร เขามาในตำแหน่งอะไรเนาะ สามีภรรยาเนี่ยให้เกียรติกันมันก็คือที่สุดแล้ว มาแสดงออกถึงความจริงใจต่อกันนะคะ ต่อไปเนี่ยน้องก็จะต้องขึ้นมาเป็นสามีของแพรวพราว ก็เปรียบเหมือนผู้บริหาร ถึงจะไม่ได้นั่งในรายชื่อผู้บริหาร แต่ก็เป็นคนที่คอยซัพพอร์ต แล้วก็คอยคิดคอยวิเคราะห์สิ่งต่างๆ คอยหางานช่วยกันมันก็ดีแล้วนะคะพี่น้อง เราก็ต้องสนับสนุนคนที่เขาอยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจตรงนี้ ก็ต้องกลับไปอ่านข้อความของซันที่ซันพิมพ์ไว้ใหม่ดีกว่านะคะ ถ้าจะอธิบายไปแล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจไม่เก็ตเนาะพี่น้องเนาะ บางคนที่เขายังมีแบบนิดนึง อคตินิดนึงกับซันกับแพรวพราวอยู่เนี่ย เขาก็อาจจะไม่รับฟังหรือว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่ซันพูด ก็ต้องกลับไปอ่านใหม่ อ่านอีกรอบหนึ่งว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันเป็นมายังไง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือบริษัททั้งหมดเป็นของแพรวพราวแสงทอง และตำแหน่งผู้บริหารผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็เป็นของแพรวพราวแสงทองต่อแต่เพียงผู้เดียวเนาะ ทั้งค่ายเพลง ทั้งวงแพรวพราวแสงทอง ทั้ง The SP Band นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีผู้ตัดสินเด็ดขาดก็คือแพรวพราวแสงทอง ซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดนะคะ มื้อนี้สาวโบแบก็นำเรื่องราวที่น่าสนใจมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ มีอะไรจะอัปเดตก็จะมาอัปเดตกันในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ